สวัสดีครับ เฟย ภัทรเอกแสงกุลครับ รับบทเป็นเคกนกครับ ความน่าสนใจของตัวนี้คือเด็กวัยรุ่นเลือดร้อนไม่มีพะวงไม่มีห่วงไม่มีปัญหาชีวิตไม่มีความเครียดอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวันของมันคือกูใช้ไปแต่ละวันแบบ แบบวันต่อวันติดเพื่อนรักเพื่อนอารมณ์ร้อนความสนุกของมันคือการได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนไปวันๆคือเคมันมันคิดแหละแต่มันคิดว่าสิ่งที่มันทำอ่ะเป็นเป็นสิ่งที่แบบโอเคนี่ ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ก็ตีมากูตีกลับแล้วก็ไม่ได้คิดว่ากูไปตีมันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกูแค่คิดว่ามึงมาตีกูวันนี้กูคิดแค่ วันต่อวันเราว่าตัวเคแม่งสอนยากมากเลยยิ่งจะพยายามจะมาสอนตัวเคว่าเฮ้ยการทำสิ่งนี้มันไม่ถูกอ่ะ เขายิ่งต้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวเคไม่ต้องโดนคือมันต้องล้มคือถ้ามันไม่ล้มมันจะไม่เรียนรู้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ตัวเคน่าน่าจะจุดเปลี่ยนผ่านของตัวเคน่าจะเป็นจุดที่มันล้มแล้วอะหรือมันต้องเสียอะไรบางอย่างตอนนี้ชีวิตมันดีไปหมดเลยชีวิตมันไม่เคยสูญเสียอะไรเลยต่อให้ เพื่อนมันตายมันก็รู้สึกว่าซวยมันได้แค่เตือนอะได้แค่เตือนแบบไม่ใช่สอนด้วยแบบเออกูว่าเบาๆลงหน่อยก็ดี มึงไม่ไม่เห็นลงส่งไม่หลั่งน้ำตาหรอกอะไรเงี้ยวันที่มึงโดนเดี๋ยวมึงจะรู้อยากให้หนังเรื่องนี้เป็นคำสอนเป็นอุทาหรณ์ให้กับวัยรุ่นในประเทศที่ยัง ชอบในการตีรันฟันแทงหรือว่าในการมีเรื่องเหล่านี้อยู่เราไม่ได้บอกว่าคุณห้ามทำเราไม่ได้บอกว่า ให้คุณทำแต่ให้คุณคิดเอาเองครับว่าการที่คุณทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย จะเจออะไรบ้างก็หนังนี้ก็เป็นมุมมองสะท้อนของสิ่งเหล่านั้นครับเจอกันในโรงภาพยนตร์ครับ โฟร์ Kings สอง ครับ